มาดูวัวราคา 33,000 ครับ อันนี้ 33,000 นั่นเนี่ย ตัวนี้ด้วย ไปเร็วไป
ไปลูกไป เฮ้ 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 เฮ้
เมื่อก่อน 45,000 ครับ วันนี้ 33,000 นี่ตัวอะไรหนู นี่ตัวอะไร
36,500 ครับ
36,500 ของใคร
ของรองแอลครับ
ใคร หมอโจ้
หมอโจ้ครับ
หมอโจ้นะ นี่ 36,500 ครับ ใหญ่ๆ เขาก็ซื้อครับ ขึ้นตัวแม่ใช่ไหม
ขึ้นตัวลูกท้ายสุดเลยครับ
โอเค ไปขึ้น ไปก่อน
ไปจอดรอ
ไปจอดรอก่อน <coughs> ขึ้นท้ายสุดครับ ตัวลูกเพิ่งขึ้นได้สองตัวอยู่ ตัวละ 32,500 ครับ ไปอยู่กับหมอโจ้ครับ
เดี๋ยวเอามาโจ้เหมือนกัน ล็อกลัง
เออ
แม่หาของเขียว ถ้าปล่อยรวมของสมคบตายเลย เหยียบสมคบตายเลย
เหยียบสมคบตายเลยนะ
ของเขียวยังถูกกว่านะ ตัวละ 500
มาดูกัน
ตายเลย
32,500 ครับ ชุดนี้ 11 ตัวครับ เดี๋ยวให้น้องไล่เข้ามานะ
เออ ล็อกหลังของข้าแปด
มาแล้ว สวยๆ ครับ ตัวเท่าๆ กันนะ 32,500 ไป เรียบร้อยครับ11ตัวครับ 26,500 ครับ12ตัวนี่1โลครับเป็น ไปสุพรรณบุรีนะ สเปคดีๆครับ12ตัวนี่มีสีขาวๆอยู่ตัวเดียวครับ ฟันแท้ก็ประมาณ2ซี่ครับ วัวของนายน้องกงไกรลาด พี่ขวัญไม่มาแล้วไงพี่ขวัญละ พี่ขวัญยังทำนาอยู่ยังไม่มาครับพี่ขวัญกงไกรลาด ลูกเขยลุงกองยังไม่มานายน้องมาก่อน ชุดนี้เสมอกันดีนะครับ น่าจะเป็นชุดเดียวกันไม่มีคัดออก สวยๆ ไปไปตามไปแล้ว นี่ครับหนังดี มันต้องมีเนาะสักตัวนึงตัวสุดท้าย ยังอีกตัวนึง โอ้โห วนไปวนไปถูกต้อง ถูกต้องแล้วไป นี่ครับไป อึ๊บ
ยังใหม่ดูเรื่องไหม
32,100 บาทครับของหมอโจ้ครับ ที่ว่าของนักเขียวนะ10 ตัว เป็นจุง
เสียแปดมาสองคนนู้นมันตัวเดียวกัน
8 เป็นชุดครับ10 ตัว แต่วันนี้ตอนนี้มา8 ตัวเท่าๆกันนะ
เอากันหมด
เอากันหมดครับของนักเขียว นักเขียวนี่หัวขาวนะครับ ถ้านักเขียวหัวดำนี่ไม่ใช่ตัวจริงนะนี่นักเขียวหัวขาว
เอาครับ
นักเขียวหัวขาวครับ ไอ้แก่ครับ ของหมอโจ้ไปตายายฟาร์ม งัว32,100 บาทอ่ะ มีไอ้ตัวนี้ด้วยนะเขียว
ทั้งนั้นแหละ
โอ้โห
พูดเองนะ
ดีของเดี๋ยวตัวนี้
นี่ดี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  พี่เขียวเล่าให้ฟังว่าหมอโจ้พูดเองว่าของนุ่งเขียวดีวันนี้เที่ยวนี้ นัดนี้ดี <coughs> อย่าลืมอย่าพลาดนะครับวันเสาร์ครับวันเสาร์เรามาซื้อขายกันนะเสาร์อาทิตย์2 วัน ซื้อขายกันแล้วก็ออกวันจันทร์แบบนี้ครับ คนซื้อคนขายจะได้มาเจอกันมารวมกันนะ แต่ถ้าซื้อแล้วออกเลยเนี่ยโอ้โหมันวุ่นวายมัน
นี่แหละครับตัวนี้แหละครับ
หลงเหลงครับ อันนี้ตัวนี้ปาดเปรียวว่องไวตัวนี้อันตราย
ใจเย็นนะลูกพี่ยังไม่ได้
ตัวนี้อันตรายนะ
ผมยังไม่ได้แก้ครับ
นี่มันสู้
เรียกกับคุยอะไรเขา
<laughs>
เฮ้ย
หัวแกแม่งมันขึ้นไปทีไปแล้ว
ผมมันตุ๊กเดียวอันนี้ขึ้นก่อนเลย
ตาจริงอะแก
กูกล้ากูแปดเดียวแล้ว
เอาหลอแกคนเดียวแหละหัวรถนู่นน่ะ
ก็ทำงานในเรามันขึ้นให้เจ็บก่อนนะ
เออไม่เอาหมาขวางเหรอเลยน่ะ
ขอโทษครับขออภัยครับ8 เที่ยวแล้วครับ
โลภจริงครับ
ไม่รวมครับ
ไม่โลภไม่โลภลุงเขียวนี่
กดจานละตัวสองตัวจานละตัวสองตัวเรานี่พบกี่เที่ยวแล้ว
ลุงเขียวนี่รับจ้างดีนะใครจะจ้างลุงเขียวทอยงัวเนี่ยลุงเขียวเอา
ไม่ได้โลภ ยังได้
ทุกรายการเลย จะให้ใครจ้าง อะไร
รถ
ลองงัวได้เขียวไหม
ลองหัวตะเขียวคนเดียวเลยครับ ที่ช้า
ชุดของใคร
ที่สองตัวแล้วแต่ว่าที่
สองตัวน่ะ
อ๋อ
คืนนู้นสองอ่ะ
ขึ้น
อ๋อ
ที่แปด
อ๋อต้องรอได้เขียวนะเพราะคนอื่นเขาอยู่ล็อกท้ายนะ
เออ
พวกล็อกท้ายมาก่อน
ใครแน่จริงขึ้นเด้ขึ้นก่อนเลย
เออ
อาด้วยเอา เดี๋ยวจะขึ้นบนตัวนี้
เชือกยาวนะ
ยาวยาวใช่เลยเสร็จยาวได้ยาวได้
เชือกยาวด้วยใหญ่ด้วย
รู้เปียวจะซื้อมาทำไมนะ
เออ
อยากได้ฮะ
โอเคประมาณนี้นะของลุงเขียว
ที่หมอให้ไปยาวเดี๋ยวหมอคืน
หรือดูหน่อยไหมดูหน่อย
เฮ้ยไอ้น้องให้ตะเขียวจับเชือกก่อนมือหักตัวส่งที่เขาก่อน
เอาหางเชือกส่งไปข้างบนเลย
เขียวจับไป
เขียวส่งหางเชือกให้เด็กหน่อย
หางเชือกเราให้เด็กหน่อย
หัวจะฮึดคนแก่แล้วครับ
เสียบตัวเดียวก็หมดแล้วมั้ง
ตอนนี้หัวจะฮึดคนแก่แล้วครับ
อ่ะรับหางเชือกเลยหนู
ขวางอีกสามตัวหมดสบายมาก ให้ถูกนะป๋า
เออเอาให้ถูกนะ
เอาปล่อยยาวปล่อยยาวเลยปล่อยยาวดิ
ไปเลย
มึงจูงพันมึงก็น็อกกันดิ
ลงขึ้นลง
ขึ้นขึ้นขึ้น
หลบวัวหลบวัวเดี๋ยวแป๊บนึง
นะปล่อยด้วย
เดี๋ยวดิ
ปล่อยเลย
เอาไปไป
ยังไม่ได้พันที
มาเลยมาเลย
เอารับมาแล้ว
มาเลยเอาขาขึ้นดิเดี๋ยวก็ตักขาอีกก็ แล้วก็พิการกัน
ไปง่ายๆไปง่ายๆนั่นแหละครับมาแล้ว
นี่ไม่ปล่อยไปมั้ง
คนที่อยู่บนรถคันเขียวก็ไม่รู้เลย
32,000นะพี่น้องนะชุดนี้5ตัว
ไอ้นี่อยู่บนนั่นแหละ ไอ้นี่อยู่บนนั่นแหละ
ทำไม
เปียวทุกตัวเลย
มันเปรียวทุกตัวเลยเหรอ ของลุงเพชรครับ32,000ครับไปหาหมอโจ้
จะลองก็ได้นะ
ไปแก่
หรือจะลอง
ฟันแท้กี่ซี่ลุงเพชร
ครบแล้วครับ
มันครบแล้วนะ
ตัวนี้หมาป่ากัดหูครับ
<laughs>
หมาป่ากัดหูไว้ หูเลยขาด หมาป่าเล่นจนเปียวตัวนี้ก็เปียว
เปียวทุกตัว
เปียวทุกตัว นะขึ้นนะ
ไปแล้วตามไปแล้ว โมโจ้จัดไปวันนี้51ตัวครับ1พ่วง51ตัว30,000ต้นๆทั้งนั้นเลย นะ หมดไหมครับจะหมดไหมครับ
หัวคุณมันขึ้นรถยาก
หัวคุณมันขึ้นรถยาก หัวเปียวมันขึ้นรถง่าย
ให้ที่ร้านมันใส่มาให้กันเนี่ย
มาแล้ว
หมดไหมครับถ้าไม่หมดก็เอาของเจ้าเมื่อกี้ลงใส่รถไปเลยพอดี
รถกระเกียดยกพาดแล้วรีบปาก
ชุดนี้ของทีมงานม่วงครับทำ แทงสะพายทุกตัวนะขาเก่าเจ้าประจำของทีมงานม่วง กี่ตัวนะ16ตัวครับ ฟันแท้กี่ซี่ 2 ซี่ 4 ซี่นะ6มีครับราคาที่ขายไปครับ 27,500 ครับ ก็จะมีหูยาวๆนี่ด้วยตัวหนึ่งนะตัดกันไปสเปคดีๆก็มี นะเนี่ย 27,500 ครับไปเข้าขุน เพื่อส่งออก ต่างประเทศครับนี่ชุดนี้จะไป อ้วนแล้วก็ขายไปต่างประเทศแน่นอนชุดนี้นะครับเป็นลูกค้าประจำของเรามาซื้อไป ไม่คัดเลย ยกไปเลยทีเดียวก็ราคาว่ากันนะ อ้าวเขาบอกว่าคัดมันยุ่งยาก เลยไม่ต้องคัดดีกว่า นี่ครับ วัวบราหมันนะเชื้อดีๆสะดือดีๆสำหรับไปเข้าขุนแล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศครับชุดนี้ ของทีมงานม่วง16 ตัว 27,500 บาท ครับผม
พอยัง
20,000อะไรนะใน
27,300
27,300 ชุดนี้มี6 ตัวนะ2 ตัวนี้มาก่อนตัวนี้เท่าไหร่นายปลด 33,000เดี๋ยวยังมีอีก4 ตัวไม่รู้4 ตัวจะดีแบบนี้เปล่า
ขึ้นหัวไม่เซ็ตเลย
ฮ่าคู่นี้ดีแน่ 27,300
ยังไม่เซ็ตเลย
มัดเลยแล้วไปเอามาใหม่น่ะ
ส่งหาเลยดีกว่า
อะไรในออฟตัวนี้
ตัวละ33,000ครับ
นี่ก็ 33,000 เหมือนกัน
ให้ บังมงดิ
33,000 เหมือนกันนะตัวนี้นะ กี่ตัว
6 ตัวครับพี่
ชุดมี6 ตัว
33,000
6 ตัวครับอันนี้ก็6 ตัวครับมาแล้ว2
นี่เสียบเลยครับลูกพี่
พี่เกิดไหลตูด
ตายเดียวเนี่ย
คนเยอะเกิน ไป
คนเดียวมันก็จับเหยียบมือเหยียบตีนนะป้าหัว
กี่ตัวนะต้องรักไปไหมเนี่ย26 ตัว ชุดนี้จะไปสุพรรณบุรีตัวนี้ของพี่มุเท่าไหร่ เท่าไหร่อาเรียม 23,500 ยกกี่ตัว9 ตัว นี่นะ 23,500 เอา ข้างบนก็วุ่นวายจริง ข้างบนวุ่นวายหน่อยนะครับ ประมาณนี้เด้อ ประมาณนี้
เกิดขึ้นไปช่วยดิ
ไม่ได้ไป เขาอย่าไปช่วย อยู่เฉย พี่เกิดนี่ โอ้โห มือเก๋าเด็กไทยเป็นส่วนนะ บงการเขาจริงเลย เรื่องขึ้นงัวเนี่ย แหม ฟางกับไหมจริงเนาะเราเว้ย ฟางไหมจริงว่ะ ฟางหางตลาด
นี่ฟางหางตลาดครับ ที่ให้งัวกินแยกกันนี่ ที่รองรถดี
อันนี้ที่ให้งัวกินมันแยกกว่านี้ อันนี้เอาไว้รองรถ <laughs> ประมาณนี้เด้อ ไปสุพรรณบุรีครับ นี่ก็ชุด 33,000 ไอ้ตัวขาวนี่ 33,000 ครับ ตัวเลขมาแล้วนะพี่น้อง ตัวเลขมาแล้ว นี่ หัวชั่งของพี่บุญเกิดที่กิโลกรัมละ 60 บาทครับ มาแล้ว 820 กิโลกรัมครับ สองตัวครับ อุ๊บ คูณ 60 ครับ 49,200 บาทครับ สองตัว ฮะ
นี่ครับ
ตัว 20,000 กว่านะ ระวัง
ตัว 20,000 กว่า
เออ นี่ครับ พื้นมันบางเนี่ย นี่ ตำนี้มันมีอย่างงี้ พื้นบาง พื้นบาง สองตัวนี้กิโลกรัมละ 60 บาทครับ หน้าวังประจบครับ เป็นวัวคัดออกนะ มันไม่ใช่วัวเบอร์ 1 ครับ เป็นวัวเบอร์ที่เท่าไหร่ไม่รู้ นี่ครับ ดูการเดิน เป็นเศษเขาครับ กิโลกรัมละ 60 บาท <coughs> นี่ครับ ของพี่บุญเกิดครับ 820 กิโลกรัม สองตัว ตัวยืนร้องเท่าไหร่นะ
ตัวยืนร้อง 60,000
60,000
กว่า
กว่าครับ ร้อง 60,000 กว่า วันนี้ขายได้ 49,000 ครับ นี่ <laughs> 820 กิโลกรัมครับ น้ำก็ไม่ได้กิน
กินไปนั่นแล้ว
นี่ เวียดนามซื้อนะครับ แบบนี้ สวย ชุดนี้นะครับพี่น้อง <laughs> สวยคนซื้อ พี่น้อง <laughs> ดูชุดนี้ครับ นี่ เป็นวัวชั่งนะ ทั้งหมด 10 ตัวครับ มันก็จะมีตำหนิตัวนี้ตัวเดียว ลึงค์บวม สะดือบวม นี่นะ บวม นี่ 10 ตัวครับ เฉลี่ยน้ำหนัก 468 กิโลกรัมครับ เฉลี่ย 468 ครับ กิโลกรัมละ 65 บาทครับ ณ วังประจบนะ 468 คูณ 65 นี่ ตกตัวละ 30,420 บาทครับ พิจารณาดูครับพี่น้อง นี่ชุดนี้เวียดนามซื้อนะ 30,000 กับ 420 บาทครับ เป็นวัวจากบนดอยนะ นี่ครับ ตัวมันโตจริง ตัวโต แต่ว่าไม่ค่อยจะหนักครับ เพราะว่าวัวมันเดินทางมา2 วัน 2 คืนอะไรประมาณนี้นะครับ ว่าวัวอยู่บนรถด้วย ไม่ได้นอนด้วย เฉลี่ย 30,420 บาทครับ แบบนี้ไปเวียดนามครับ มันก็มีตัวดึงตัวเล็กนี่ตัวนึงแค่นั้นแหละที่ว่าตัวดึงลงนะ ตัวสุดท้ายที่จะเข้ามาเนี่ย อ๋อไม่ใช่ตัวท้าย ตัวนี้ที่จะเข้ามาเนี่ย ประมาณนี้ครับ ยัง <laughs> นี่นะ ถูกใจเลยครับ ถูกใจคนซื้อเลยครับ ชอบแบบนี้แก่ๆ เป็นวัวเปี่ยวพม่าเลย เป็นวัวเปี่ยวเลย ก็นี่ตรงนั้นไม่มัดแล้วนะ นักหนา ยังอีกตัวเข้ามาเลย นี่ตัวนี้ตัวที่8
ไม่ไล่มันไม่กลัวนาย จากเวลขึ้นรถของใครมางั้นน่ะของนี่ติ๊บ แล้วของ เขียวตัวของเราสอง
นี่นะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ก็สวย หัวเปียวแหละ
หัวพม่าครับ
แบบนี้ต้องการครับ กระดูกเล็กครับ เดี๋ยวพม่ากระดูกเล็กครับแบบนี้ ไล่ตูดมาเกิดไล่ตูดมา นี่เออระวังหลัง ระวังหลัง นี่แบบนี้ขุนไม่นานครับ หรือไม่ก็ไปเชือดได้เลยเนี่ย นี่นะครับอ้วนแล้ว สรุปนะครับ 468 โลครับ ชุดนี้ 10 ตัว กิโลกรัมละ 65 บาทครับ ณ วังประจบจังหวัดตาก
492 โลก็จะได้ทุนนะ
นี่คนขายขาดทุนนะเขาบอกว่าขาดทุน ช่วงสุดท้ายของนัดนี้ครับผมสรุปการซื้อขายนะครับวัวราคา 20,000 ขึ้นไปครับ ขายดีครับวัวซากครับต่ำ 20,000 ก็ขายได้นะพี่น้องนะต่ำ 20,000 ก็ขายได้ 20,000 ขึ้นไป ไม่เกิน 40,000 ขายดีมากครับผม ราคาวัวนะวันนี้นะครับ นัดนี้ 40,000 ขึ้นไปน็อกครับสมาชิกไม่มีคนซื้อครับวัว 40,000 กว่าไม่มีคนซื้อครับสมาชิกอย่าลืมอย่าพลาดครับ ทุกวันจันทร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ซื้อขายกันเสาร์อาทิตย์วัวออกวันจันทร์แบบนี้นะครับ มากันได้เลยวันเสาร์ตอนเช้าครับพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับ เสาร์เช้าวัวออกวันจันทร์เช้าครับผม ซื้อขายเสาร์อาทิตย์นะ สายเลี้ยงก็ขายกันได้เรื่อยๆนะครับขายทุกวันนะพี่น้อง อย่าลืมอย่าพลาดเบอร์โทรผมก็ 0979595788 ครับ ฝากติดตามไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ หลักๆก็จะเป็นสายขุนนะครับขายดีในนัดนี้
ใครอยากได้งัวซาก40,000 กว่านัดหน้ามาเลย
นัดหน้ามาเลยครับวัว40,000 กว่า ทำไม
งัวซาก40,000 กว่านะ
ทำไม
สามไม่มีคนซื้อเลย
มันไม่มีคนซื้อครับแล้วก็จะมีคนมาขายเลย
มีครับมี
ก็มีคนมาขายอยู่นะ ใครอยากได้วัวซาก40,000 กว่ามาเลยครับ
มาสามพวง 30,000 ไป40,000 กว่ามาเลย